สวัสดีครับ สวัสดีนะครับนะ วันนี้พบผมนะครับเกษตรโบราณอินดี้ by อ๊อดต้านะครับ วันนี้ครับนะใครดูคลิปนี้นะ จะได้มีความรู้ในการเพาะพันธุ์ปลาแทบทุกชนิดนะครับนะ อ่าเป็นวิธีการแบบพื้นๆแล้วเราค่อยไปหาความเชี่ยวชาญเอาไปฝึกไปปรือเอา วันนี้ให้รู้จักเทคนิคนะครับนะในการอ่า ผสมพันธุ์ยา ซึ่งจริงๆแล้วทั่วๆไปเขาไม่จะไม่ค่อยบอกกันนะ แต่ว่าสมัยนี้ครับนักเกษตรกรมันต้องช่วยกันบ้างนะครับนะมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้แบบแทบทุกคนหรอกถ้าว่าไม่เกิดความเชี่ยวชาญ อ่าผมก็ทำมาแบบอ่าตั้งนานครับนะอ่า อ่าปลาก็เกิดความสูญเสียเยอะครับทุกทุกปลาไม่ว่าจะเป็นปลาพวกปลากดครับนะปลาคล้าวปลาเนื้ออ่อนปลาหลดพวกนี้ครับนะทำกันมาก็ก็ต้องไปเรียนรู้นะครับนะตามสถาบันของ อ่าศูนย์ศึกษาภูพานมานะครับนะก็ได้ใบใบวุฒิบัตรมาเรียบร้อยนะครับนะ อ่าก็ฝึกปรือมาเรื่อยๆ จนสามารถเพาะพันธุ์ปลาได้นะครับนะประมาณหนึ่งนะครับนะวันนี้เราจะมาดูกันว่า อ่าการการเพาะอ่าการใน ผสมพันธุ์ปลามันมีอยู่สองชนิด แต่วันนี้ผมจะเอาปลากดก่อนนะ เพราะปลากดเป็นอะไรที่มันท้าทายมากและค่อนข้างที่มันจะหายากนะครับนะหายากอ่าหายากได้ก็ราคาค่อนข้างดีด้วย แล้วแถมที่ที่ดีๆคือเลี้ยงง่ายด้วยนะครับนะปลากดเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย โตก็ค่อนข้างจะไวเหมือนกันนะ ถ้ารู้จักวิธีการให้อาหารนะ นะครับนะให้อาหารปลาเราจะมองแต่ว่าเป็นอาหารเม็ดอย่างเดียวนะตัวช่วยตัวเสริมมันมีเยอะนะครับนะตัวช่วยเสริมมีเยอะอ่าลดต้นทุนได้ด้วยนะครับในการทำอาหารปลากดนะครับนะอันดับแรกนะครับนะ ปลากดในเมืองไทยเท่าที่เท่าที่ไปศึกษามาตะเวนมาทุกที่ก็จะเป็นไปที่อ่าสถาบันไอ อนุรักษ์ปลาน้ำจืดแบบปลาหายากที่สกลนครนะครับนะไปดูมาโอ้ยมีปลากดเยอะแยะมากมายไก่กองหลายชนิดที่ผมไม่เคยเจอนะปลาแปลกๆต่างๆ เช่น อย่างที่ว่าปลากดไอ้ที่ว่าอ่าเขาเรียกว่าปลากดกับหัว อ่าปลากดกับหัวคล้ายๆกับปลากดที่มันแบบ อ่าว่ายน้ำแบบเอาเอาเอาหลังลงนะครับนะเอาหงายท้องขึ้นนะครับนะเป็นปลาที่ค่อนข้างหายากนะครับนะต่างๆเยอะมากมายไก่กองก็ได้เกิดความรู้ที่นั่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะขอบคุณสถาบันด้วยตรงนั้นนะครับนะอ่าสถาบันของไอ้ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำครับอ่าที่ใหญ่ที่สุดภาคอีสานเนาะ แต่ที่ สกลนครติดกับหนองหานนะครับนะได้ความรู้จากนั้นมาจากคณาจารย์หลายท่านก็เลยมาฝึกปรือกัน ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่นะครับนะวันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องการทำปลากดเหลืองก่อน นะครับนะปลากดเหลืองนะครับนะ อ่าปลากดเหลืองก็ถ้าจะให้ดีนะครับนะพ่อแพร่พันธุ์ปลานะครับนะไม่จะเป็นปลาทุกชนิดเนี่ย นะครับนะอายุอย่างน้อยต้องหนึ่งปีขึ้นไปถึงจะโอเคนะครับนะถึงจะโอเค ยิ่งเป็นสองปี ยิ่งปลาเป็นปลาเก่าด้วยครับนะยิ่งปลาธรรมชาติมากำลังตั้งธงตั้งยิ่งดีครับแล้วนะทำได้ทุกอย่างนะ คือวิธีการนี้ครับนะคุณสามารถไปทำกับปลาต่างๆได้ นะครับนะเช่นพวกที่ว่าปลานงปลานิลปลาตะเพียนได้แต่เนี่ยมันต้องอ่ามันมันมันต้องฉีดฮอร์โมนทำไมต้องฉีดฮอร์โมนอย่าปล่อยธรรมชาติได้ไหมปล่อยได้นะธรรมชาติก็ปล่อยได้ แต่ว่ามันช้าไง อ่าเวลาไม่ได้ผลผลิตอาจจะไม่ตรงตามที่เราต้องการ แต่ถ้าเรามาทำแบบนี้ครับนะมันจะได้ดีกว่า แล้วก็สามารถที่จะดูแลมันทั่วถึงนะครับนะการผสมพันธุ์ปลามันจะมีอยู่สองแบบคือการรีดไข่กับการฉีดฮอร์โมนเพื่อมันเร่งมันไข่แบบจับคู่กันนะครับนะวันนี้เรา อี พี นี้นะครับนะ อี พี นี้เรามาดูอย่างเดียวว่าวิธีการฉีดฮอร์โมนผมไปฉีดฮอร์โมนไว้นะครับนะเพื่อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมจะรีดไข่ อย่างน้อยนะครับนะการที่เรานำปลาขึ้นมาอย่างน้อยต้องเอานำปลาจากบ่อขึ้นมาอย่างน้อยต้องพักไว้อย่างน้อยเนี่ยผมพักไว้เป็นวันนะ บางทีบางท่านอาจจะสักสิบชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วแต่นะครับนะความความแข็งแรงของของปลาแต่ผมพักไว้ครับนะเป็นสิบชั่วโมงเพราะผมไม่มีออกซิเจนนะครับนะผมทำแบบดิบๆนะครับนะนี่คือปลาที่มากันคือคือคือปลาแม่แม่ครับสังเกตครับนะอ่าเพศเพศปลาตัวเมียนะครับนะเพศปลาตัวเมียครับพร้อมที่จะออกไข่ง่ายๆคือมันไข่ครับมันไข่แน่นอนครับท้องแบบนี้มันไข่แต่ว่าเราจะดูยังไงที่ว่ามันจะพยายามจะออกไข่ให้ไวและให้ตรงตามที่เราต้องการฉีดฮอร์โมนลองดูเพศมันด้วยครับนะ อ่าเพศปลาครับมันจะเป็นออกสีชมพูเรื่อยๆแบบนี้นะ นะครับนะอ่าปลาเนี่ยจะมีสองอ่าปลาตัวเมียจะมีสองรูนะ อ่ารูขับถ่ายกับรูอ่าปล่อยไข่นะครับนะรูขับถ่ายกับรูปล่อยไข่ข้างบนจะเป็นรูขับถ่ายติดเพศด้วยแล้วก็ข้างหลังเป็นรูปล่อยไข่ แบบนี้นะครับนะแบบนี้ดูนะครับนะแบบนี้ครับนะคือปลาพร้อมที่จะผสมพันธุ์กัน ส่วนตัวผู้ครับตัวผู้ครับนะ อ่าตัวผู้ก็จะเป็นปลาที่แบบมีอ่าอันเดียวครับนะมีอันเดียวครับนะมีปุ่มเดียวแบบนี้ครับนะ อ่ามีปุ่มเดียวแบบนี้นะครับเนี่ยปุ่มเดียวแบบเนี้ยข้างบนนะครับเราจะไม่มีสองปุ่มนะอ่าค่อนข้างจะเป็นแบบนี้เพราะปลามันมีเพศผู้เพศเมียกันนะครับนะการฉีดฮอร์โมนนะครับนะการฉีดฮอร์โมนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่จะต้องที่จะต้องเข้าใจคือการผสมพันธุ์ตัวยาก่อน นะครับนะตัวยาที่เขาใช้ทั่วไปนะครับนะอันนี้ผมถ้วยต้องเป็นถ้วยสะอาดเซรามิกนะหรือถ้าใครมีครกบดยาของโบราณได้ยิ่งดีครับยิ่งละเอียดต้องให้ละเอียดนะครับนะเพราะว่าเราใช้เข็มเล็กมากนะครับนะเพราะว่าปลาตัวมันไม่อ่ามันไม่ใหญ่ปลาพวกนี้ประมาณหนึ่งขีดที่ชั่งมาคัดมาอาต้องใช้เข็มเล็กหน่อยนะครับนะเข็มเล็กประมาณนี้ครับนะประมาณนี้ก็อันละห้าบาทครับนะ อ่าตามร้านขายยาอุปกรณ์การแพทย์ทั่วไปนะครับนะต้องแบบนี้นะครับสิ่งสำคัญครับนะสิ่งสำคัญในการทำไมต้องฉีดนะครับนะเพื่อว่าอ่าพยายามให้มันอ่าก่อเกิดคือฮอร์โมนได้มากขึ้นครับน้ำเชื้อมากขึ้น รีดไข่ง่ายนะครับนะและปลาก็จะไม่ช้ำนะครับนะบางคนจับมาดิบๆแบบนี้ก็สามารถรีดได้เหมือนกันแต่กลัวปลามันจะช้ำ อ่าเสียดายพันธุ์ปลา เสียดายพันธุ์ปลาที่ค่อนข้างที่จะอ่าไปได้พันธุ์ปลามาต้องเป็นปีหรือสองปีใช่ไหม ก็เลยมาทำแบบนี้อุปกรณ์การการการผสมพันธุ์ก็จะมีอยู่ครับนะผสมกันคือมันก็มีมีอยู่ประมาณแค่สามอย่าง ไอตัวที่สำคัญก็คือหนึ่งน้ำกลั่นนะครับนะน้ำกลั่น น้ำกลั่น ของวงการแพทย์นะครับนะน้ำกลั่นแบตเตอรี่ไม่ต้องเอามานะนะครับนะปลามันไม่ต้องการไฟครับนะมันไม่ต้องการบางคนถามว่าอาจารย์เอาน้ำกลั่นแบตเตอรี่ได้ไหมไปชาร์จแบตที่ไหนครับนะไม่เอาครับนะไม่เอาที่ชาร์จแบตนะครับนะ เอาน้ำกลั่นนี่คนห้าบาทสิบบาทครับนะขำเขานะพูดมาแล้วขำอาจารย์แล้วนั่นร้านผมบ้านผมมีน้ำกลั่นแบตเตอรี่ครับนะพอดีพ่อผมซื้อมาผมใช้น้ำกลั่นไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับนะปลามันต้องการพลังไฟฟ้านะครับนะต้องใช้กับปลาไฟฟ้านู่นนะครับนะสองครับนะฮอร์โมนครับ ฮอร์โมนนี่ครับนะอ่าต้อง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 ซื้อมาราคาค่อนข้างแพงหน่อยนะอ่ายี่ห้อซูเปอร์แฟกนะครับนะอ่าแต่ความจริงแล้วฮอร์โมนถ้าจะให้ดีเวลาเราเราซื้อมาหรือว่าเป็นอะไรเพราะราคาแพงนะสามพันกว่านะครับนะอ่าครับต้องใช้ในในในขวดแก้วที่มันเป็นทึบแสงครับขวดแก้วแบบสีน้ำตรงน้ำตาลสีดำได้ยิ่งดีเพื่อป้องกันแสงอะไรเข้าไปเพื่อทำให้ตัวยามันเสื่อมสภาพนะครับนะจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับนะเป็นตู้เย็นธรรมดานี่แหละนะครับนะเก็บไว้แล้วก็สามนะครับนะก็คือ อ่าเขาเรียกว่ายาเสริมฤทธิ์นะครับนะอ่าโมทิเนียมนะครับนะโมทิเนียมเอ็มนะครับนะโมทิเนียมเอ็มนี่ครับมีแค่มีแค่สามอย่างแล้วก็อ่าเข็มฉีดยาต้องมีสองเข็มนะเพราะว่าเพราะว่าตัวผู้กับตัวเมียเนี่ย มันต้องใช้ตัวยาต่างกันนะครับนะแต่ว่าจะพลาดนะ อ่าเวลาผสมยาเสร็จแล้วเนี่ยพลาดโดนมือตัวเองเนี่ยครับเดี๋ยวไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับนะเดี๋ยวไม่ได้นอนนะให้เขาให้ใช้กับปลาครับนะเขาให้ใช้กับปลาอย่าไปใช้อย่างอื่นอย่าไปใช้ผิดประเภทกันแล้วกันนะครับนะถ้าผิดประเภทเนี่ยฮาตรึมเลยนะนะครับนะมันจะฮาตรึมกันนะครับเอาละครับนะพูดมาแล้วคำไอ้เรื่องน้ำแบตน้ำกลั่นแบตเตอรี่บอกอาจารย์โอ้โหตาเตียงตาตื่นมานะผมใช้น้ำกลั่นแบตเตอรี่ด่วนอยากลองวิชาไม่ได้ต้องของการวงการแพทย์นะครับนะวงการแพทย์เขาใช้กันยาเสริมฤทธิ์ข้างหน้าเป็นยาที่หาซื้อได้ตามร้านขายยาเป็นยาเกี่ยวกับช่องท้องข้างในนะครับนะของผู้หญิงนะครับนะผู้หญิงด้วยนะครับนะฉะนั้นครับวิธีการปรุงยา วิธีการปรุงยาก็คือว่าครับนะยาโมทิเนียมเอ็มเนี่ยมันจะเป็นเม็ดหนึ่งเม็ดครับมันมีอยู่ห้าร้อยมิลลิกรัมปกติทั้งทั้งที่อื่นเขาใช้กันแค่ อ่าสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมก็คือครึ่งเม็ดแต่ผมใส่หนึ่งเม็ดแล้วนะ เพื่อเพื่อให้มันให้มันแบบเออนะนะครับนะอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้มันออกไวก็แล้วกันนะครับนะเพื่อให้มันออกไวก็แล้วกัน นะครับนะมันมันให้มีดิ้นแรงก็แล้วกันนะครับนะเพราะผมเชื่อว่า เอฟ ซี ผมเนี่ยครับนะมันมีไอ้พวกที่แบบว่าเออคอยคอยคอยจ้องที่จะแทรกแทรกเข้ามาอยู่เอาไม่ว่ากันก็ไม่ว่ากันเฮฮาปาร์ตี้กันนะครับนะมันไม่ยากหรอกการผสมพันธุ์ปลามันจะยากกับคนที่แบบไม่ค่อยตั้งใจฟังแล้วไปฟังแต่เรื่องอื่นนะครับนะผมเป็นคนฮาๆไงนะครับนะยิ่งเรื่องแบบนั้นโอ้โหผมชอบมากผมชอบมากนะครับนะผมชอบมากๆครับเรื่องแบบนั้นนะครับนะเอาละครับนะ นะครับเนี่ยผมแกะเรียบร้อยนะครับนะ คือคือต้องใช้สองถ้วยก็คืออ่า อ่าเป็นถ้วยกาไก่มาแต่ไม่มีไก่ครับนะเอาที่เรียกถ้วยเซรามิกกันแล้วกันสมัยนี้เรื่องกาไก่ทำยากราคาแพงด้วยเอาเซรามิกกันแล้วกันครับนะพลาสตรงพลาสติกนะครับนะอ่าสังกะสีนะครับนะปีนงปีเนียมไม่เอานะนอกเว้นจากอ่าสแตนเลสก็พอได้อยู่แต่สู้ถ้วยกาไก่ไม่ได้ไม่รู้เพราะอะไรนะครับนะครูเขาสอนมาแบบนี้เราต้องทำอาจจะเกิดเย็นด้วยน้ำนะครับนะน้ำเวลาเราฉีดยาหรือว่าเอาฮอร์โมนเสร็จเนี่ยน้ำอย่างอย่างน้อยเนี่ยความเย็นอย่าให้เกิน ยี่สิบแปดองศานะเปิดแอร์ยี่สิบแปดองศาเย็นแค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับนะมาตรงนี้ครับนะปลาก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับนะสมบูรณ์แบบนะครับนะก่อนที่เราจะเอาปลามาทงมาฉีดกันเนี่ยต้องให้มันกินอิ่มก่อนนะ มันไม่มีหรอกที่ว่าเหนื่อยขึ้นมาแล้วมาโซเดมาคอมกินตับกันไม่มีนะครับนะให้มันพักก่อนเหมือนเราไปสงครามกลับมาเนี่ยโอ้โหไปชายแดนกลับมาปุ๊บแบกเป้มาหน้าตรงหน้าดำมาปุ๊บปั๊บมาเจอเมียโดดใส่ไม่มีต้องกินข้าวก่อนอาบน้ำมาท่าสะอาดเรียบร้อยพักผ่อนก่อนค่อยกินนะครับนะค่อยเอานะครับนะค่อยค่อยค่อยกินข้าวนะครับนะค่อยกินข้าวค่อยเอาอะไรวะ ว่าไม่รู้เอาเรื่อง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 นั่นเรื่องของทหารอันนี้เรามาคุยเรื่องปลานะครับนะเรื่องของทหารนะครับฉะนั้นครับเมื่อเราได้เม็ดยาสองเม็ดก็คราวนี้ เราจะผสมนะครับนะผสมตัวยาคือว่า ตัวเมียนะครับนะตัวเมียปลาทุกชนิดนะครับนะปลาทุกชนิดเนี่ยเข็มนี้มันจะมีหนึ่ง มิลลิลิตร หนึ่งมิลลิลิตรเนี่ยฉีดปลาได้หนึ่งกิโลกรัมนะครับหนึ่งกิโลกรัมอ่าถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ตัวละโลก็ฉีดหมดเข็มนี้นะครับนะปลาตัวละโลครับนะอ่าหนึ่งมิลลิลิตรนะครับนะหนึ่งมิลลิลิตรนะครับนะแค่นี้ถ้าปลาสองโลก็ฉีดสองเข็มก็เพิ่มเข็มใหญ่ขึ้นนึงมาเข็มก็บอกเข็มใหญ่กว่าที่เป็นสอง สาม สี่ ห้ามิลลิลิตรใช้ตัวเดียวไม่ต้องหลายๆเข็มหรอกเอาเข็มเอาเอาเข็มเดียวแต่ว่าให้กระบอกกระบอกของอาเนี่ยของของฉีดยามันโตขึ้นอ่ามันรับหลายๆ มิล ก็พอนะครับนี่ครับนะ อ่าแล้วคราวนี้เมื่อเราเอายาแบบนี้ลงไปแล้วเสร็จปุ๊บนะครับนะตัวเมียเราจะใช้ยาอยู่ที่ นะครับนะปลาทุกปลานะปลาน้ำจืดเนี่ยตัวเมียเราจะใช้ยาอยู่ที่อ่า สามสิบ นะครับนะอ่ายาขวดนี้นะครับนะเป็นเนื้อเนื้อนี่อยู่ที่สิบไมโครกรัม อ่าสิบไมโครกรัมก็หนึ่งหมื่นห้าพันไอไอสิบมิลลิลิตร สิบมิลลิลิตรก็ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันไมโครกรัมนี่แหละประมาณนี้ครับนะอ่าเราจะใช้แค่สามสิบแล้วครับนะ อ่าสามสิบมิลลิลิตรเราก็ดึงลงมาครับสามสิบมิลลิลิตร สำหรับปลาตัวเมียนะนี่นะครับนะ อ่าปลาตัวเมียสามสิบมิลลิลิตรปุ๊บเราได้สามสิบมิลลิลิตรมานะนี่ครับนะ มิล มาปุ๊บเราก็มาฉีดยาถ้วยสีนี้นะให้ดูถ้วยก่อน นะครับนะถ้วยสีน้ำตาลเนาะถ้วยสีน้ำตาลถ้วยสีน้ำตาลนะครับนะถ้วยสีน้ำตาลนะครับนะตัวเมียเนี่ยถ้วยสีน้ำตาลเด้อ อ่าฉีดเข้าไปปุ๊บนะครับนะเมื่อกี้ผมบอกว่าอ่า หนึ่งกิโลกรัมใช้อยู่ หนึ่งมิลลิลิตรนะครับนะหรือว่าหนึ่งร้อยนะครับนะ อ่าหนึ่ง m อ่าหนึ่งมิล ต่อหนึ่งกิโลเมื่อกี้นี่ครับนะเราฉีดอ่าเราเอายามาแล้วสามสิบนะครับนะสามสิบไมโครกรัมแสดงว่าเราต้องเอาน้ำกลั่นใส่อีกประมาณเจ็ดสิบมันจะได้ครบหนึ่งร้อยถูกต้องไหมครับอ่าหนึ่งมิล อ่าเราก็ดึงน้ำกลั่นขึ้นมาง่ายๆครับง่ายๆเพราะไม่ยากครับ เพาะง่ายมากครับเพาะง่ายมากเพาะไม่ยากหรอกเพาะง่ายๆครับการเพาะปลาเพาะไม่ยาก นะครับนะแต่การอนุบาลปลาโน่นยากกว่านะครับนะยากกว่ามากการอนุบาลนี่ครับเราก็ดึงขึ้นมาครับเจ็ดสิบครับนะ นี่ดึงขึ้นมาเลยปื๊ดนะครับนะ อ่าเจ็ดสิบนะครับนะเจ็ดสิบอ่าให้อากาศออกก่อน นะครับเร่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะอย่าให้อากาศเข้ามาด้วยครับต้องเต็มๆนะครับนะ ถ้ามีฟองอากาศขึ้นมาต้องไล่ออกก่อน นี่ครับเราต้องไล่ออกก่อนแบบนี้ครับนะ อย่าโดนมือนะอย่าบอกก่อนนะครับอย่าอย่าให้โดนมือนะครับนะ อ่าเท่าไหร่เนี้ย เลยไหมน้ำกัน อ่าเจ็ดสิบนะครับนะอ่านะครับนะในเจ็ดสิบครับนะ อ่าเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบไมโครกรัมอ่าบวกกับตัวยงตัวยาแล้วก็บวกกับไอ้ นะครับนะบวกกับฮอร์โมนเข้าไปไปได้หนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งมิล พอดีก็ตีให้แตกครับนะตีให้ละเอียดมากที่สุดนะครับนะอ่ะอันนี้เราเก็บไว้ครับนะคราวนี้เราจะมาผสมพันธุ์ปลาตัวผู้อันนี้ผมจะฉีดไว้ก่อนนะฉีดไว้ก่อนแล้วก็ อี พี สองพรุ่งนี้นะครับนะเราจะมาดูว่าวิธีการบีดไข่เนี่ยครับนะอ่าเป็นแบบไหนอย่างไรแต่ว่าเวลาเราฉีดปลาเสร็จแล้วเราต้องแยกตัวผู้ตัวเมียนะเพราะการผสมพันธุ์ปลามันจะมีสองอย่างคือผสมจริงกับผสมเทียมผสมเทียมก็คือการฉีดฮอร์โมนตั้งตัวผู้ตัวเมียแล้วปล่อยในอ่างเดียวกัน นะครับนะปล่อยในอ่างเดียวกันเพื่อให้มันโซเลมาคอมกินตับกัน นะครับนะปล่อยกันไปออกคงออกไข่ก็จับแม่มันมาปลาจะได้ไม่ช้ำแต่แล้วอย่างอย่างอย่างผสมจริงก็คือการฉีดฮอร์โมนเพื่อเร่งแล้วก็เราผลิตไข่ผสมน้ำเชื้อกันแบบนี้นะครับนะเข้าใจนะเข้าใจนะครับนะเข้าใจ ไม่รู้ผมเข้าใจคนเดียวก็พอคุณไม่เข้าใจก็ก็พยายามเข้าใจกันแล้วกันครับอ้าวคราวนี้ มาเป็นอ้าวเอาเอาสีอื่นดีกว่าได้ลืมสีขาวนะ อ่าตัวผู้ครับตัวผู้เมื่อกี้ตัวเมียสามสิบนะสามสิบนะครับสามสิบ อ่าสามสิบครับเราก็ดึงตัวตัวผู้มาก็ยี่สิบครับตัวผู้เอายี่สิบมันต้องเอาแรงมากครับนะ อ่าของแรงๆเอาไว้เอาไว้เอาไว้ที่อื่นดีกว่าครับยี่สิบนะครับ อ่าดูเข็มนะครับยี่สิบยี่สิบเอาลงไป อ่าใส่ตัวยาครับเอาถ้วยสีขาวครับนะถ้วยสีขาวนี่ครับนะถ้วยสีขาวแบบนี้อ่าดูหน้าถ้วยสีขาวนี่นะ นี่นี่ครับอันนี้คือตัวผู้นะครับนะตัวผู้นะครับนะตัวผู้คราวนี้มันขาดเท่าไหร่ครับคุณจะครบหนึ่งร้อยหรือว่าหนึ่ง มิลลิลิตร ก็ขาดอยู่แปดสิบใช่ไหมแล้วก็เอาน้ำกันมาแปดสิบครับ อ่านะครับนะแล้วก็น้ำกันมาแปดสิบนะครับนะแปดสิบบวกยี่สิบมันจะกลายเป็นหนึ่งร้อยพอดีเท่ากับหนึ่งมิลลิลิตร ฉีดปลาได้ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับนะหนึ่งกิโลกรัมก็นี่ครับนะ อ่าโอเคนะครับ ให้มันละเอียดก่อนเรามาคุยกันก่อนแล้วคราวนี้ก็บดยาไปเรื่อยครับนะ บดยาไปคุยกันไปบดยาคุยกันไปนะครับนะสนุกสนานเดี๋ยวคนเข้าไปครับนะคนคนเข้าไป ก็ธรรมดานี่นะครับคนแบบนี้แหละ ยิ่งถ้าใครมีครกนะมีครกเล็กๆที่แบบเป็นของโบราณนี่นะบดเข้าไปให้ละเอียดจะดีมากนะครับนะดีมากนะครับอันนี้คือการเป็นตัวอย่างนะอันนี้จะฉีดไว้เฉยๆนะครับฉีดไว้เพื่อ อ่าเพื่อรีดไข่พรุ่งนี้ต้องทิ้งไว้ให้เกิดความครับนะ เอาง่ายๆก่อนเนาะเดี๋ยวสมาชิกได้เข้าใจง่ายๆครับนะง่ายๆตัวยาแพงด้วยแต่ว่าเพื่อความเป็นไปได้นะครับนะ เพื่อความเป็นไปได้ของเกษตรกรเราต้องเราต้องให้ความรู้ให้แน่นอนนะครับนะความรู้ให้แน่นอนนะครับ อ่านะครับเราเอาตัวอย่างก่อนเนาะเอาตัวอย่างก่อนง่ายๆคือแบบนี้ครับนะอ่าเอาตัวอย่างก่อน อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ทำทีหลังแต่ว่าเอาตัวอย่างก่อนนะครับนะแล้ว อี พี หน้าเราจะมามารีดมารีดกันนะครับนะ อี พี หน้าเรามารีดกัน อี พี นี้ให้รู้ก่อนนะครับนะจะไปเป็น อี พี อี พี เรื่อยๆนะครับนะ อี พี เรื่อยๆแบบนี้ นะครับนะจะได้แบบเห็นกันถึงๆวิธีการผสมพันธุ์วิธีการอนุบาลลูกปลาพันธุ์ปลาแบบนี้นะมันจะได้จบกันปรากฏเป็นปลาที่อ่าที่ทำไม่สามารถที่จะฉีดฮอร์โมนให้มันก่อไข่ได้นะและอีกอย่างหนึ่งครับนะปลาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าปลาต้องต้องอ่าต้องไข่ตลอดปีนะปรากฏเนี่ยไม่สามารถที่ทำให้ไข่ตลอดปีได้นะในเวลาเนี้ยแต่ปลาอย่างอื่นสามารถอ่าเร่งฮอร์โมนฮอร์โมนให้มันไข่ตลอดปีได้ครับนะแต่ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ เท่าที่ศึกษามายังไม่ได้นะครับตัวเนี้ย นะครับนะยังไม่ได้ ดีดขึ้นมายากเหลือเกิน มันยังไม่ละเอียด นี่นะครับนะ ดึงขึ้นมา มันจะได้ไม่แล้วเนี่ย อ่ะนะครับนะ ยังไม่ขึ้นอีกตรงสายเข็มมันตัน เอาเข็มใหม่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 ปล่อยเข็มใหม่ดีกว่า อ่าเข็มใหม่ดีกว่าด้วยนะครับนะขึ้นมาเลยพืดๆเลย นี่ครับนะเอานะครับนะคราวนี้เรามาการฉีดยา นะครับฉีดยาอาจจะไม่เจอหน้าหล่อๆของผมนะรอสักครู่นะครับนะรอสักครู่กันฉะนั้นนะครับนะเมื่อเมื่อเราได้ปลามานะครับนะแล้วไล่ปลามาเอาหักกดลงมาหน่อยหนึ่ง ปลานี่ครับเราจะฉีดได้หลายอย่างนะอันนี้ผมฉีดแล้วผมจะผมจะแยกกันนะครับนะฉีดแล้วจะแยกกันนี่ครับเอาตัวเมียก่อนนะ นี่นะครับตัวเมียนะครับนะตัวเมียของปลากดอ่ะโทรศัพท์เก็บก่อน อ่าเราต้องรู้เรารู้เลยว่าตัวเมียเนี่ยพร้อมที่ผสมพันธุ์ก็คือตรงนี้มันแดงครับนะไปเพชรมันแดงเปล่งนี่ไข่เต็มท้องนั่นนี่ ไข่เต็มท้องเลยครับนะเวลาฉีดฮอร์โมนสามารถฉีดได้หลายที่ครับใต้คีบตรงนี้ก็ได้ครับนะหนึ่งอย่างแต่ว่าอ่านได้ใต้คีบหลังได้แล้วก็สันหลังได้นะครับนะแต่ส่วนมากผมจะแนะนำให้กับมือใหม่ฉีดสันหลังก่อนนะครับนะอันนี้คือตัวเมียครับตัวเมียก็ไอ้นี่ครับนะ ตัวเมียตัวนี้นะครับนะสมมุติว่าเรามียาอยู่ หนึ่ง มิลลิลิตร ก็คือเต็มร้อยครับนะอ่าเมื่อเราต้องไปชั่งปลาก่อนนะครับนะเราไปชั่งปลาก่อนนะครับชั่งปลาได้เท่าไหร่ฉีดเท่านั้นอย่างปลาตัวเนี้ยหนึ่งขีด ผมก็ต้องฉีดอ่าต้องฉีดลงไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งตั้งแต่เก้าสิบนับถอยหลังเขาเนี่ย นะครับนะนับถอยหลังลงมาเป็นเก้าสิบนะ นะครับนะนับถอยหลังเป็นเก้าสิบนะโทรศัพท์ยังไม่รับครับนะ อ่านับนับถอยหลังเป็นเก้าสิบนะครับนะอันนี้มันช่วยช่วยมันเต็มร้อยนะ ปลาตัวนี้หนึ่งขีดปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องฉีดปั๊บแล้วก็เร่งมาให้แค่อ่าจากร้อยเหลือเก้าสิบนะครับนะเพราะว่าน้ำหนักปลาแค่หนึ่งขีดแต่ว่าถ้าน้ำหนักปลาหนึ่งกิโลก็ต้องฉีดหมดเข็มน้ำหนักปลาสองขีดก็ฉีดจากร้อยลงมาให้เหลือแปดสิบแบบนี้นะครับนะทุกอย่างทั้งตัวผู้ตัวเมียนะเพราะการผสมยาเนี่ยมันใส่คนละอย่างกันนะครับเอาเรามาฉีดกัน นะครับเรามาฉีดปลากันแบบนี้นะครับนะแบบนี้ครับนะเวลาฉีดปลาแล้วก็ตะแคงหน่อยแต่ความจริงต้องมีผ้าด้วยนะตะแคงแบบนี้ครับนะ แล้วก็ปักเข้าไปแบบนี้ครับนะห่างจากนี้สี่ประมาณสักสี่สิบองศาประมาณหนึ่งเซนแล้วก็ปักลงไปครับนะปักลงไปแบบนี้เลย นี่ครับปักแล้วก็แล้วก็ปล่อยตัวยาครับค่อยๆปล่อยนะครับ อ่าแล้วเอามือกดแบบนี้หน่อย กันตัวยาเด้งกลับมานะครับนะก็ค่อยๆถอดออกมา นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะ นี่คือเราฉีดฮอร์โมนตัวเมียเสร็จแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้ การผสมพันธุ์หรือว่าการรีดไข่เนี่ยต้องแยกแม่แยกผู้ออกเพื่อให้เกิดอย่าให้มันมันให้ให้มันกวนกันแต่ว่าถ้าเราต้องการฉีดเพื่อให้มันแบบผสมพันธุ์กันแบบว่าเร่งมันกันเองออกไข่กันเองโดยที่ไม่ต้องรีดไข่ก็ปล่อยคู่ปล่อยคู่ครับนะปล่อยคู่นะครับปล่อยคู่อ่าตัวผู้ครับตัวผู้ นะครับนะตัวผู้เหมือนกันครับอ่าตัวผู้เหมือนกันหนึ่งขีดเหมือนกันครับหนึ่งขีดเราก็ต้องใช้อ่าเหมือนกันครับฉีดบริเวณเดียวกันของตัวผู้เนาะนี่คือตัวผู้นะครับ อ่าเมื่อกี้เนี่ยตัวเมียสีน้ำตาลตัวผู้สีขาวเหมือนกันครับทะแยงมามีผ้าด้วยยิ่งดีความจริงแล้วเนี่ยถ้ามีผ้าในเวลาฉีดถ้าใครยังไม่ถนัดเนี่ยให้เช็ดผ้าเอาผ้ามาเช็ดปลาให้เมือกมันหายกันนะครับนะถ้าเมือกไม่หายแบบนี้ปุ๊บมันดิ้นมันจะปักมือนะนะมันจะปักมือก็ฉีดเหมือนเดิมครับสี่สิบห้าองศาว่าด้านหลังหน่อยปุ๊บตะแคงหน่อยปุ๊บก็ปักปั๊บเข้าไปก็เร่งตัวยาครับ ปืดเท่ากันครับหนึ่งขีดเท่ากัน นะครับนะแต่ว่าตัวยาไม่เท่ากันนะตัวยาตัวเมียมันสามสิบ ตัวยาตัวผู้เนี่ยมันยี่สิบเองนะครับนะ ฉะนั้นนี่ครับคือการเพาะพันธุ์ปลานะครับนะง่ายๆนะครับนะง่ายๆอ่ะก็ปล่อยไว้แบบนี้นะ อ่ะปล่อยไว้เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ครับนะอ่ะปล่อยให้มันลอยแบบนี้ก่อน นี่นะครับนะปล่อยให้มันลอยแบบนี้ครับนะอันนี้ตัวผู้ไอ้อันนี้ตัวเมียครับนะอันนี้ตัวเมียไอ้นู่นตัวผู้นะครับนะก็ปล่อยไว้แยกกันคราวนี้ครับนะมันจะเกิดฟีโรโมนขึ้นมาการรีดไข่ก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับนะและพรุ่งนี้เรามาติดตาม อี พี สองกันต่อไปนะครับนะว่าเราจะรีดไข่แบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ครับนะเกษตรโบราณอินดี้ครับนะต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับนะที่เข้ามากดติดตามกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับนะให้เป็นองค์ความรู้สำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่ๆต่อไปสวัสดีครับ